สนับสนุนรายการโดย ข้าวพันธุ์ดี ดีทุกที่ ดีทุกวัน
ครับและตอนนี้เรายังอยู่กันที่เมือง Changsha นะฮะถนนนี้เป็นถนนที่ชื่อว่าโปฉือเจียซึ่งเป็นถนนที่มีแต่อาหารอร่อยอร่อยทั้งนั้น
อืม
และร้านนี้นะฮะเป็นร้านที่พูดเลยว่าจ้าบที่สุดในที่นี้นะครับ
ครับผมเขาเรียกว่าร้าน หัวกงเตี้ยนครับผมแปลว่าบูชาเทพไฟครับ
ครับ อ่า
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยเขาจะเอาไว้เป็นสถานที่บูชาเทพไฟหรือเป็นวัดนั่นเองแต่ว่าตอนเนี้ยเขามาเปลี่ยนเป็นร้านอาหารซึ่งมันใหญ่ถึงขั้นเขาเรียกว่าเป็นภัตตาคารอาหารได้เลย
ครับ ครับผม
อ่าฮะ
และมันจะมีอยู่4เมนูใช่ไหมร้านนี้ที่จะเป็นเมนูหลักๆนะครับที่เด่นดังเลย
ครับผม ถ้าใครมาต้องลอง
ครับ เรามาดูกันที่เมนูแรกกันเลยนะฮะเป็นเมนูที่เรียกว่าหมูสามชั้น
ครับ
แต่ไม่ใช่หมูสามชั้นธรรมดา ชื่อเต็มๆของมันภาษาจีนก็คือเหมาซื่อโหซาโร่
เออ
ซึ่ง ง่ายๆคือคนจีนเขาจะให้ความสำคัญกับชื่อจีนใช่ไหมฮะ เราก็ต้องจำให้ได้ เป็น ชื่อนี้ได้มาจากการที่ประธานเหมาเนี่ยมาที่เมืองนี้แล้วก็ต้องมากินจานนี้ด้วยเป็นจานที่ท่านโปรดปรานมาก
อืม
นี่นะครับผม ใครอยากได้คอลลาเจนในสายเลือดนะฮะ ซัดไปได้เลย
อือหือ
เต็มที่นะฮะ
สำหรับคนที่ชอบกินแบบพวกมันอะไรเงี้ย
เฮ้ย เต็มที่ อร่อยมาก มันนุ่มในปากมากเลยเหมือนเคี้ยวเยลลี่อ่ะ
คือเมื่อก่อนก่อนหน้าเนี่ยคือเป็นคนที่ ปกติจะกินอาหารคลีนจะเลือกเอาว่าไอ้ที่เป็นมันเป็นอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยแต่วันนี้ขอว่าหนึ่ง
ไม่เอา ขอนิดนึง อ่ะจานที่2ครับ ทะดา
อ่า อันนี้ เอาชื่อภาษาไทยดีกว่าง่ายๆ
ครับผม
เขาเรียกว่าเต้าหู้เหม็น
ครับแต่เต้าหู้เหม็นนี้ทำไมสีดำพี่
คือเขาจะเอาไปเขาเรียกเอาไปหมักกับ
น้ำพะโล้
น้ำพะโล้ก็คือพอหมักเสร็จเขาจะเอาไปตากแห้ง
ครับ
พอตากแห้งเสร็จแล้วเขาก็จะเอามาทอดอีกทีนึง
ครับ
ที่เรียกว่าเต้าหู้เหม็นนี่คือ เวลาเอาทอดอ่ะมันจะมีกลิ่นค่อนข้างรุนแรงเขาก็เลยตั้งว่าเต้าหู้เหม็นแต่จริงๆอ่ะพอเอามากินอ่ะมันเขาบอกว่าจะไม่มีกลิ่น
อืม จะไม่เหม็น
มันจะมีแบบกลิ่นแบบ
เราต้อง
มันไม่เหม็นอ่ะ
เรามาทดลองกันแต่เขาบอกว่าเวลากินนี่เราต้องแบบ
ต้องอ๋อเราต้องเสียบไปก่อนเสียบปั๊บปุ๊บแล้วก็แหวกนิดนึง
เสียบ แหวกนิดนึง แล้วก็เทน้ำจิ้มลงไป
แล้วก็เทเดี๋ยวเทให้
ฝากอาจารย์เชฟด้วยฮะ เดี๋ยวผม
ปึ๊บ
ขอเยอะๆหน่อย <laughs> เผื่อ โอเค ครั้งแรกในชีวิตนะฮะที่ผมได้กินเต้าหู้เหม็นอุ้ยหลุด <laughs> อืม อร่อยมาก
แต่มันจะมีกลิ่นแบบ ออกแนวไม่เหมือนกับเต้าหู้ทอดทั่วไป
คือ
ซึ่งแบบไม่ถูก
มันกรอบนอกแล้วก็นุ่มในมากแล้วพอรวมกับน้ำจิ้มแล้วมันแบบ
ครับ
โอเค
มาเมนูต่อไปเลยดีกว่าครับ อันนี้เลย จัดหนัก อันนี้คือเรียกว่าเมนู ตัวเจี้ยวหยูเถา
โอ้โห ปลายักษ์
คือเขาจะเอาปลาเนี่ยมาราดพริก
ครับ
คือปลาที่เขาใช้เนี่ยเขาเรียกว่าปลาฉงหยู
อืมซึ่ง
คือส่วนใหญ่นี่เขาจะใช้เฉพาะช่วงหัวเพราะว่าไอช่วงหางมันอ่ะจะมีก้างเยอะก
ครับ ครับ
ินจะค่อนข้างลำบากเขาก็เลยไอเน้นเฉพาะช่วงนี้
อืม หางไม่เอาซับหัว
จะบอกเลยนะครับว่าตัวใหญ่มาก
เดี๋ยว ผมตักให้พี่แล้วกัน
ได้เลย
นี่พี่ต้องใช้ตะเกียบแล้วล่ะเดี๋ยวนะ
แต่จริงๆที่รู้มาเขาจะบอกว่าเขาสามารถใช้ทั้งพริกเขียวหรือว่าพริกแดงก็ได้นะครับ
อันนี้นี่ มันจะเพิ่มสีสัน
ใช่แล้ว
ผมเติมน้ำให้
แต่ผมเขี่ยพริกออกนะ
เอาไม่ชอบเหรอ
<laughs> อันนิดนึงมัน
กลัวเผ็ดใช่ไหม
ก็เผ็ด
เดี๋ยวผมลอง
มีก้างครับ <laughs>
อืม ผมตักส่วนกลางให้แน่เลย <laughs> นี่มันหางไง
มันเต็มปากเลยครับเนี่ย
อืมอร่อยครับมันเป็นแบบ มันมีความเป็นพริกนิดนึงแต่ว่าด้วยตัวเนื้อที่มันแบบแน่นๆเนี่ยเวลามันผสมกับพริกแล้วเนี่ยมันเข้ากันดีมากเลย เป็นจานที่แบบอร่อยมากจานหนึ่งพอจบของคาวแล้วก็ต้องมาตามด้วยของหวานนะฮะนี่เป็นจานที่เด็ดเลยทีเดียวนะครับสำหรับร้านนี้
ครับผม
อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นข้าวเหนียวครับเขาเอาข้าวเหนียวมาบดละเอียดแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนจากนั้นก็เหมือนกับจะชุบเคลือบด้วยน้ำตาลนะครับซึ่งสีเหลืองๆทั้งหมดนี้ก็คือเหมือนน้ำตาลหรือน้ำเชื่อมของเขาเขาเรียกว่า
อืม ครับผมชื่อเมนูนี้เขาเรียกว่าถังโหยวปาปา
ถังโยปาปา อ่ะพี่
ชอบหวาน เยอะหน่อย
เดี๋ยวเราจะต้องมาจิบน้ำชา กลบกันสักนิดนึง <laughs> ไหวไหมมันลื่นใช่ไหม
อ่ะ
อืมอร่อย นี่
มันเหนียวนุ่มแต่มันไม่ฝืดคอครับอันนี้ อร่อย
ต้องจิบน้ำชาสักนิดนึงนะครับ
แต่อร่อยชอบ
กินกับน้ำชาจีนแล้วอร่อยมากเลยนะครับ
ขออีกสักลูกแล้วกัน จริงๆไม่ได้มีแค่4เมนูนี้ครับยังมีอีกหลายเมนูเลยแต่ว่าที่เราแนะนำที่ควรมาลองต้อง4เมนูนี้เท่านั้น
เดี๋ยวพวกเราขออนุญาตจัดการอาหารทั้งหมดนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ
ครับผมหลังจากนั้นเราก็จะไปหาซื้อของฝากให้กับท่านผู้ชมครับ
ไปนี้ยังมีอะไร
ข้าวไหมพี่ข้าว
บอกไปคนที่พาคุณไปได้
มา
เอาถ้วยมา
เจอ เก็บเรื่องราวที่ไม่เหมือนใคร เพียงแค่คุณเปิดใจ ลองไปกับ Ultimate Yeah. Whoa. Let's go to the party. Yeah. Whoa. The first ultimate.
พิเศษสุดๆ เฉพาะแฟนรายการ The First Ultimate เที่ยวสุดโลก จัดโปรแกรมท่องเที่ยวสุดพิเศษ กินอยู่แบบ 5 ดาว 6 วัน 5 คืนที่จะพาคุณไปตามรอยรายการ ยังดินแดนที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในศูนย์กลางอารยธรรมของโลกที่สาธารณรัฐประชาชนจีน เริ่มต้นด้วยการพาคุณไปชมทัศนียภาพที่สวยงาม รายล้อมด้วยขุนเขาที่หุบเขาอวตาร ต่อด้วยพาคุณไปสัมผัสสวรรค์บนดิน ที่ถ้ำประตูสวรรค์ณเขาเทียนเหมินซานและพาคุณไปต่อเพื่อไปชมโชว์จิ้งจอกขาว ซึ่งเป็นโชว์ที่ขึ้นชื่อของเมืองจางเจียเจี้ย ต่อด้วยพาคุณไปหมู่บ้านฝงหวง ที่มีโบราณสถาน และโบราณวัตถุที่ตกทอดมาจากราชวงศ์หมิง และราชวงศ์ชิง ต่อด้วยพาคุณไปถนนคนเดินหวงซิงลู่ เพื่อให้คุณช้อปปิ้งเลือกสินค้าหลากหลายชนิด ปิดท้ายด้วยพาคุณไปลิ้มรสอาหารจีนแบบ 5 ดาว และพักโรงแรม 5 ดาวทุกคืน ทั้งหมดนี้กับราคา 41,500 บาท แต่พิเศษสุดๆ เราจัดให้คุณไปเที่ยวแบบสบายๆ เพียง 26,900 บาท ย้ำอีกที 26,900 บาท สงวนสิทธิ์เฉพาะ 30 ท่านแรก เดินทางวันที่ 29 ตุลาคม ถึง 3 พฤศจิกายนนี้เท่านั้น เพียงคุณโทรเข้ามาหลังรายการจบจนถึงเวลา 22 นาฬิกา และวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ได้ที่เบอร์ 095 252 8078 แพ็กเกจทัวร์ราคาพิเศษแบบนี้ มีให้เฉพาะแฟนรายการเที่ยวสุดโลกเท่านั้น ช้าอด หมดนะครับ
The Ultimate.